งดการบังคับคดีคืออะไรคะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้เขาก็จะฟ้องเราที่ศาล เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้เราชำระเงินแล้วเราไม่ชำระ หลังจากนั้นเจ้าหนี้เขาก็จะไปขอศาลออกหมายบังคับคดี เพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจในการทำการบังคับคดี เจ้าหนี้นะคะเขาก็จะไปทำการสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ เมื่อเขาพบว่าลูกหนี้มีที่ดินหรือบ้านแบบนี้นะคะ เขาก็จะต้องไปคัดเอกสารต่างๆ เพื่อมาตั้งเรื่องยึดทรัพย์ ที่เจ้าพนักงานบังคับคดี เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีทำการยึดทรัพย์เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของการขายทอดตลาด เมื่อมีการขายทอดตลาดแล้วเนี่ย ก็จะต้องเป็นทำการขายตามกำหนดนัด ทีเนี้ยถ้าลูกหนี้ไม่อยากให้ถูกขายทอดตลาด ก็จะมีอยู่2ทางออกหลักๆ ก็คือชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ก็คือปิดหนี้แล้วให้เจ้าหนี้มาถอนการยึดทรัพย์ให้ หรือถ้าเราไม่มีเงินก้อนที่จะไปปิดหนี้ เราก็สามารถเจรจาขอไกล่เกลี่ยในชั้นบังคับคดี เพื่อขอผ่อนชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ถ้าเจ้าหนี้เขาตกลงด้วยว่าโอเคให้ผ่อนชำระ เขาก็จะทำการงดการบังคับคดี ก็คือชะลอการขายทอดตลาดทรัพย์ของเราเอาไว้ก่อนนั่นเอง ทีนี้เนี่ยในส่วนของกยศเขาก็มีแนวนโยบายนะคะของกระทรวงยุติธรรมที่ จะช่วยเหลือลูกหนี้กยศ ที่ถูกบังคับคดีอยู่ ให้กยศเนี่ยมาดำเนินการงดการบังคับคดีให้ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามพรบกยศฉบับใหม่ นะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยก็จะงดการบังคับคดีให้กับลูกหนี้กยศก่อน เพื่อให้ยังไม่ต้องถูกบังคับขายทอดตลาดทรัพย์สิน เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยหนี้กยศส่วนมาก คนที่ถูกบังคับคดียึดบ้านเนี่ยจะเป็นผู้ค้ำประกันไม่ใช่ผู้กู้โดยหลัก การงดการบังคับคดีมันไม่ได้ทำให้หนี้ของเราเนี่ยหมดไป การชำระหนี้ต่างหากค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากหนี้ตรงนี้ได้ แต่การงดการบังคับคดีมันก็ยังดีที่เป็นการให้โอกาสเราไม่ต้องถูกบีบด้วยระยะเวลาของกำหนดนัดขายทอดตลาด ทำให้เราไม่สูญเสียทรัพย์ และทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะมีระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้นในการที่จะไปหาเงินมาผ่อนชำระหนี้ตามข้อตกลง แต่ก็เหมือนที่ทรายบอกนั่นแหละค่ะว่าการงดการบังคับคดีตามกฎหมายจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบแชร์ให้เพื่อนทราบด้วยว่าลูกหนี้กยศเนี่ยให้รีบไปเซ็นยินยอม ให้งดบังคับคดี เพื่อจะได้มีโอกาสในการผ่อนชำระหนี้และไม่สูญเสียทรัพย์สินของเราค่ะ